เนี่ยวันที่สิบสี่นะ ผมบอกให้นะตอนนี้งานย้อนยุคเนี่ยมาดีมาก งานย้อนยุคมาดีมากแล้วอย่างรุ่นเนี้ยผมบอกนะ เขามีการสร้างพระของนะหลวงพ่อปานเนี่ยหลวงพ่อปานจริงๆท่านเก่งนะ วัดบางนมโคเนี่ย นะหลวงพ่อปานวัดบางนมโคเนี่ยนะพระพิมพ์ต่างๆเนี่ยนะ แล้วท่านทำไว้เนี่ยเหมือนกับว่า นะเหมือนกับว่า เฉพาะให้กับคนทุกสาขาอาชีพนะ นะทำไว้เนี่ยเพราะว่าเป็นนะเป็นพระพิมพ์ที่เป็นพระ เขาเรียกว่าทรงสัตว์อะนะคือมีพระด้านบนแล้วก็มีสัตว์มงคลอยู่ด้านล่างนะ นะแล้วสัตว์มงคลเหล่านี้เนี่ยนะมีนัยยะของการช่วยเหลือ นะเป็นขวัญกำลังใจอะไรหลายๆอย่างนะฮะ เราก็จะเห็นว่าท่านทำไว้รองรับกับคนทุกสาขาอาชีพเลย ทำให้กับคนทุกสาขาอาชีพเลย นะหกพิมพ์เนี่ยนะ นะมีพิมพ์นะพิมพ์นกพิมพ์ไก่พิมพ์เม่นพิมพ์ปลาพิมพ์ครุฑพิมพ์หนุมาน เห็นไหม นะคือในแต่ละอย่างจะมีความแตกต่างกัน นะนกไก่นะครับเม่นปลาครุฑ นะหนุมาน นะก็เหมาะกับอาชีพแต่ละอาชีพ อย่างนะข้าราชการเนี่ยส่วนใหญ่อะเขานิยมนะ ตอนนะตอนผมอยู่หนังสือพิมพ์รายวันก็มีโอกาสไปสัมภาษณ์ นายตำรวจนะทหารเนี่ยนิยมพระของหลวงพ่อปานมากเลยพระหลวงพ่อปานเนี่ยหนึ่งก็คือว่า เป็นพระเนื้อดินเผาซึ่งออกแบบโบราณนะ แล้วนะแล้วทรงสัตว์เนี่ยก็เป็นอะไรที่บ่งบอกถึงสาขาอาชีพที่นะทำเก่งกินเก่งค้าขายเก่งอะไรเก่งแบบเนี้ยนะฮะแล้วก็จะมีนะความโดดเด่นจากยันเกราะเพชร เพราะหลวงพ่อปานท่านเก่งเรื่องยันเกราะเพชรนะยันเกราะเพชรนี่คือป้องกันทุกอย่างเลยนะครอบเลย ครอบไว้เลย เราจะเห็นว่านะ ปีนี้เนี่ย นะพิมพ์ของหลวงพ่อปานกลับมาได้รับความสนใจนะ แต่ว่ายังไม่ได้ไม่ได้พีคมากเท่าไหร่นะยังไม่ขึ้นแบบพีคมากเท่าไหร่เพราะต้นตำรับเขาเนี่ยจริงๆเขาอยู่ที่วัดบางนมโค จังหวัดพระนครศรีอยุธยา แต่ล่าสุดเนี่ยนะครับนะหลวงพ่อรักอนาลโย ท่านได้จัดสร้าง พระ ตำนานอโยธยา ก็คือพระพิมพ์เนี้ยนะครับสารงานของหลวงพ่อปานเนี่ยผมว่าหลวงพ่อรักทำได้ดี แล้วจะได้รับความสนใจด้วย ที่อื่นก็มีทำนะครับ นะอย่างอย่างที่เขาเสกอย่างของพระอาจารย์ที่เขานะพระอาจารย์ต้อมเสกนะวัดท่าสะแบงแล้วก็มีหลวงปู่มหาศิลาเสกอันนั้นเขาก็ทำดีนะ นะทำดีอันนั้นก็ก็โอเคนะแล้วอย่างเนี้ยอย่างของหลวงพ่อรักเนี่ย หลวงพ่อรักเนี่ยนะครับท่านนะท่านคิดอย่างนี้นะครับเวลาที่ท่านทำงานย้อนเนี่ย ท่านจะต้องนะจะต้องให้ถึงอ่ะ นะจะต้องให้ถึงอ่ะ นะอย่างครั้งนี้เนี่ย ท่านไปมาก่อนนะท่านไปที่วัดบางนมโคไปมาเมื่อวานเนี่ย ท่านไปขอพร นะปิดทองขอพรรูปเหมือนของหลวงพ่อปาน แล้วก็ไปสนทนาธรรมกับท่านเจ้าวาด เพื่อเตรียมงานในการบวงสรวง ขอบารมี นะหลวงพ่อปาน เพราะว่าเป็นพระพิมพ์ของท่านไง จำเป็นต้องขอบารมีท่าน การขอบารมีนะก็คือทำให้พระเนี่ยได้มีพรานุภาพแล้วการไปถึงจุด กำเนิดเนี่ย จะนะเป็นเชิงบวกอ่ะ นั้นรุ่นนี้ผมบอกนะถ้าข่าวออกไปอะไรออกไปพิธีออกไปรุ่นนี้จะได้รับความสนใจ ค่อนข้างมากทีเดียว นะวันที่สิบสี่กันยายนเนี่ย สองพันห้าร้อยหกสิบหกเวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบเก้านาที หลวงพ่อลักษณ์จะไปที่วัดบางนมโคจังหวัดพระนครศรีอยุธยา จะไปประกอบพิธีบวงสรวงบอกกล่าวขออนุญาตหลวงพ่อปานโสนันโท เพื่อจัดสร้างพระปางประทับสัตว์ย้อนยุคหกพิมพ์มีพิมพ์ไก่ นะพิมพ์นก พิมพ์เม่นพิมพ์ปลาพิมพ์ครุฑพิมพ์หนุมานรุ่นตำนานอโยธยา ไปขอบารมีที่นั่นวัดบางนมโคอำเภอเสนาจังหวัดพระนครศรีอยุธยาคัมภีร์นิวโดยผมเองจะไปถ่ายทอดสดให้ท่านได้ติดตามรับชมกันด้วย จะเป็นอีกครั้งหนึ่งที่เราได้มีโอกาสไปที่ นะต้นตำรับวัดต้นตำรับ แล้วผมเชื่อ ด้วย ด้วยเซนส์ของผมเองว่า ถ้า รุ่นนี้ มีการบอก กล่าวออกไปแล้วคนให้ความสนใจ เดี๋ยวที่อื่นๆก็จะมีพิมพ์นี้กระจายออกไปแน่นอนเลย เพราะตอนนี้ผู้สร้าง นะหลายคนบอกว่ามึนไม่รู้จะสร้างพระอะไรดีฮะ เพราะว่าเขายังไม่มีคนนำ ยังไม่มีคนนำแล้วประสบความสำเร็จ ถ้ามีคนนำแล้วประสบความสำเร็จก็จะมีคนตามท่านเห็นไหม ตอนนี้เนี่ย มีคนสร้างพระขุนแผนเยอะมาก เพราะว่าพระขุนแผนบางรุ่นเนี่ยประสบความสำเร็จไง ก็เลยมีคนตาม แล้วเชื่อว่าถ้าพิมพ์นี้เนี่ย ของหลวงพ่อปานเนื้อดินย้อนยุคเนี่ยประสบความสำเร็จเดี๋ยวต้องมีการตามฮะรุ่นนี้ออกที่วัด นะวัดสุทธาวาสวิปัสสนานะครับต้องไปจองที่วัดสุทธาวาสนะ นะเพราะว่าวัดบางนมโคเนี่ย ทางหลวงพ่อรักท่านไป นะไปบวงสรวงฮะ นะไปบวงสรวงฉะนั้นที่นั่นไม่ได้เปิดจองนะครับต้องไปจองที่วัดสุทธาวาสวิปัสสนาจังหวัดพระนครศรีอยุธยาฮะ นะรุ่นนี้ผมว่า ถ้า คัมภีร์นิวส์ บอกกล่าวไปแล้วเนี่ยนะคนได้รู้จักเยอะ จะทำให้รุ่นนี้ได้รับความสนใจ เพราะว่าเราดูนะครับว่า หลวงพ่อรักเนี่ยทุกขั้นตอนเนี่ยนะครับท่านละเอียด ท่านละเอียดทุกขั้นตอนนะ แล้วก็พยายามจะทำเองทุกขั้นตอนนะ ซึ่งซึ่งขั้นตอนบางขั้นตอนของพระโดยทั่วไปจะทำโรงงานนะ หลายๆขั้นตอนก็ผ่านโรงงาน แต่งานที่หลวงพ่อรักท่านทำเนี่ย ส่วนใหญ่จะผ่านวัดครับ นะเอาดินมาเนี่ยเอาดินมาทำเนี่ยดินเนี่ยก็ไปขุดเองฮะ พระไปขุดกันเองขุดดินมา แล้วก็มาทำพิธีบวงสรวงบอกกล่าว ดินที่ขุดมาเนี่ย แล้วพอมาปั๊มเป็นองค์พระก็มาอุดมวลสารเองในโบสถ์ทำพิธีในโบสถ์ทำอะไรในโบสถ์คือหลายขั้นตอนอยู่วัดทั้งหมดนะ นี่คือสิ่งที่หลวงพ่อรักท่านทำอ่ะ แล้วละเอียดทุกขั้นตอน แม้แต่ขั้นตอนการบวงสรวงขั้นตอนการ ทำขั้นตอนการเสกขั้นตอนการจาร คือท่านเน้นบอกว่าทำพระเพื่อให้ลูกศิษย์ได้ใช้ได้บูชา ฉะนั้นพระทุกองค์ต้องมีพลานุภาพมีพุทธคุณ ก็จริงๆเนี่ยบอกตรงๆ ถ้าจะทำผมเห็นหลายที่ไม่จำเป็นต้องไปวัดบางนมโคเห็นไหม นะเขาทำพิมพ์มาเขาก็ไม่ต้องเป็นต้องไปที่วัดบางนมโคเห็นไหมแต่หลวงพ่อรัก ท่านบอกว่าจำเป็นนะ ท่านเน้นว่าจำเป็นเพราะว่า เป็นถิ่นกำเนิดจะต้องไปขอบารมีเพราะเชื่อว่าหลวงพ่อปานท่านอยู่ที่นั่น เมื่อจะสร้างพระในส่วนของท่านเนี่ยก็ต้องไปขอบารมีท่าน นี่คือสิ่งละเอียดที่หลวงพ่อรักท่านเน้นน่ะ ในเมื่อจะเป็นตำนานอโยธยา ก็ต้องทำให้ดีฮะ แล้วท่านมีจุดประสงค์ชัดเจนจัดสร้างสมทบทุน สร้างพระบรมธาตุเจดีย์บารมีสามสิบทัศที่วัดสุทธาวาสวิปัสสนาจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ท่านได้ทั้งวัตถุมงคลดี ได้ทั้งบุญนะได้ร่วมกันสร้าง พระบรมธาตุเจดีย์ด้วยนะครับนะท่านก็ดูเอานะว่าท่านอยากจะนะบูชาร่วมทำบุญ วัตถุมงคล ที่จัดสร้างหรือไม่อย่างไรนะครับ